สวัสดีครับ มาพบกับ 9 วิธีนะครับในการลดความเครียดจากการทำงานนะครับผม วันนี้นะฮะช่อง me idea นะครับก็จะมาแชร์แนวคิดการลดความเครียดจากการทำงานนะครับหรือว่าการขายของนั่นเองนะฮะโดยเฉพาะพวกเรานะครับชาวออนไลน์นั่นเองนะครับผม วิธีที่1เลยนะครับก็คือขอความช่วยเหลือจากคนเก่งๆทันทีนะครับผมแน่นอนนะฮะ เมื่อเราอยู่ในองค์กรนะครับเราก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่เก่งกว่าเราหรือว่าแม้แต่เราจะขายของออนไลน์คนเดียวก็ตามเถอะนะครับเราจะต้องมีคนที่เรารู้จักหรือว่ามีที่ปรึกษาเหมือนกันนะครับผมเมื่อเราเจอปัญหาแล้วนะครับให้เราไปปรึกษาเขาทันทีนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับผม บางทีนะฮะเพื่อนร่วมงานดีๆนะครับหรือว่าเจ้านายนะครับดีๆนะครับนอกจากจะช่วยเราแก้ปัญหาได้แล้วนะครับเขาก็ยังสามารถนะฮะที่จะแนะนำลูกค้าให้เราได้อีกนะฮะ หรือว่าแนะนำแนวทางในการหาลูกค้าหรือแนวทางในการขายให้ได้มากขึ้นได้อีกนะครับผม2นะครับเทคนิคที่2นะครับก็คือ เมื่อเลิกงานแล้วหรือว่าเมื่อเราจบงานแล้วนะครับเราอย่าเอานะครับ เรื่องงานไปปนกับเวลาส่วนตัวนะครับผมข้อนี้สำคัญมากๆนะครับผมเราอาจจะต้องมีเวลาของเรานะครับสมมติว่าเราเป็นคนขยันมากๆเลยนะครับผมเราทำงานได้ทั้งวัน24ชั่วโมงเลยก็ตามนะครับแต่หลังจากที่เราขึ้นเตียงแล้วนะครับหมายถึงว่าเราจะเข้านอนแล้วนะครับเราจะต้อง วางมือถือนะครับผมแล้วก็ วางเรื่องงานไว้ข้างๆเตียงเลยนะครับผม อาจจะเป็นเวลาน้อยนิดก็ได้นะครับชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนนอนก็ได้นะครับที่เราจะไม่คิดถึงเรื่องงานนะครับผม ข้อ3นะครับผม วิธีแก้เครียดอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือโฟกัสแต่งานที่ ทำให้เราได้เงินครับผม ในเวลาที่เราทำงานนะครับในองค์กรในบริษัทหรือแม้แต่งานส่วนตัวเราเองก็ตามนะครับอะไรที่มันเครียดๆแล้วเรา เอามา เวทแล้วนะครับเอามาคิดแล้วนะครับว่ามันไม่คุ้มกับเวลาที่เราเสียไปนะครับเช่นคิดไปก็เท่านั้นไม่ได้ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นคิดไปก็เท่านั้นไม่ได้ทำให้ยอดมัน เพิ่มขึ้นนะครับเราก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นนะครับผม เทคนิคที่4นะครับเราเวลาที่เราเจอทางตันหรือว่าเวลาที่เราแบบทำอะไรไม่ถูกนะฮะเราอย่าลืมลูกค้าเก่าๆที่เราเคยขายที่เราเคยสัมผัสได้นะครับผมเวลาลูกค้าเก่าๆนะครับผมเขาก็จะมีความสนิทสนมกับเรานะครับเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรหรือเราเครียดเรื่องอะไรนะครับลองหยิบโทรศัพท์มาฮะแล้วก็ไลน์ไปหาเขานะครับส่งข้อความไปหาเขาหรือว่าโทรไปหาเขานะครับเราก็จะได้แนวคิดดีๆจากเขาได้เหมือนกันหรือเขาอาจจะมีกำลังใจให้เราด้วยเหมือนกันนะครับผม5นะครับปรับปรุงกลยุทธ์หรือแนวทางในการทำงานใหม่นะครับเมื่อเราเครียดมากๆนะครับผมนั่นแสดงว่าเรามาถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเหมือนต้นไม้ครับมันจะต้องผลัดใบแล้วฉะนั้นในการ เปลี่ยนกลยุทธ์การทำงานเปลี่ยนกลยุทธ์การขายเปลี่ยนกลยุทธ์ในการแบบหาลูกค้านะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเมื่อเราเครียดนั่นหมายถึงว่าเรามาถึงจุด จุดหนึ่งที่เราควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงการทำงานแล้วนะครับผม 6 นะครับผมหลายๆ คนอาจจะละเลยจุดนี้นะครับในการนั่นก็คือการออกกำลังกายนะครับ เข้าฟิตเนสนะครับไปออกกำลังกายไม่ว่าจะออกกำลังกายมากออกกำลังกายน้อยนะครับ เราจะต้องไปนะครับ เพื่อให้ร่างกายนะครับได้หลั่งสารฮอร์โมนที่มันจำเป็นต่อร่างกายออกมานะครับ หรือแม้แต่ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับในที่ออกกำลังกายนะครับ หรือแม้แต่นะครับผมไประบายอารมณ์นะครับ เช่น เวลาเราเตะฟุตบอลใช่ไหมครับแล้วเวลาเราใช้ความแรงในการเตะมันออกไปนะครับ บางทีมันเป็นการคลายเครียดไปอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับผม 7 นะครับ เตรียมพร้อมกับการโดนปฏิเสธนะครับผมเราจะต้องทำใจไว้เลยนะครับว่า ทุกๆวัน ที่เราออกไปทำงานนะครับ ทุกๆครั้งที่เราออกไปขายของทุกๆครั้งที่เราไปเจอลูกค้านะครับ เตรียมพร้อมไว้เลยว่าเราจะถูกปฏิเสธนะครับ วิธีการนี้คือเตรียมใจไว้นั่นเองนะครับ พูดอีกอย่างก็คือเตรียมใจไว้เลยนะครับ ว่าเราจะถูกปฏิเสธ ถ้าเราเตรียมใจไว้แล้วนะครับ เวลาที่เราถูกปฏิเสธจริงๆนะฮะ มันก็จะทำให้เราสามารถ เขาเรียกว่ายังไง ทำใจไว้ก่อนแล้วครับ เราก็จะเจ็บน้อยลงนะครับผม 9 นะครับ ความเครียดต่างๆนะครับ แน่นอนครับ มันต้องมีปัญหาใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่มีปัญหามันก็จะไม่มีความเครียดเนาะ ฉะนั้นข้อสุดท้ายเลยนะครับ ให้เรากลับไปมองที่ต้นตอของปัญหานั้นนะครับ สมมติว่าวันนี้เราเครียดมากเลยลูกค้าแบบอาทิตย์นี้ไม่ซื้อของเลย ทั้งที่เราแบบดูแล service ทุกอย่างดีแล้ว ให้เราไปดูที่ปัญหาจริงๆของมันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องการเงินเราจะช่วยเขาหาทางออกใน เรื่องนั้นๆนะครับ หรือว่าลูกค้าอาจจะไปเจอเจ้าใหม่ที่มันดีกว่านะครับ เราก็ถามลูกค้าตรงๆเลยว่ามีเจ้าไหนที่มันแบบมีข้อเสนอที่ดีกว่าเราไหมอะไรเงี้ย เราจะได้กลับมาแก้ปัญหาได้ถูก แล้วถ้าเกิดว่าโอเคแหละ เจ้านั้นสินค้าเหมือนกันเลยแต่ของมันถูกกว่าเราจริงๆ แล้วก็ service เขาดีกว่าเราจริงๆ เราก็ต้องยอมรับในจุดๆนี้ แล้วก็เราก็ต้องไปแก้ไขนะครับ แก้ไข service ของเรานะครับ แก้ไขราคาโปรโมชั่นของเรานะครับ เพื่อที่ว่าเราลูกค้ารายต่อๆไป เราจะได้ไม่เจอปัญหานี้อีกนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ 9 เทคนิคนะครับกับจัดความเครียดหลังจากการทำงานนะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมนะครับก็ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมก็ สวัสดีครับ